จะพูดไปแล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าค่อม จะรูปร่างพิกลเป็นคนพิการแบบนั้น แต่ก็ยังมีฝีไม้ลายมือ ยังไงพรุ่งนี้ หญิงจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ ลองไต่ถามซิว่าอาการของค่อมพอที่จะรักษาได้หรือเปล่า นี่ก็ดึกมากแล้ว นอนพักผ่อนจะดีกว่า
หาคอม หาคอมหาคอมมาแอบเปิดประตูห้องหาองค์หญิงวนิดาเข้ามา หาดีว่าหน้าห้องไม่ไม่มีใครอยู่ หาวนิดา อย่าอย่าหาว่าคอมหาล่วงเกินหาคอมหาคอมหาขอโทษนะ
ตายแล้ว ค่อม เจ็บหรือเปล่า หญิงไม่ได้ตั้งใจหญิงไม่รู้ว่าจะเป็นค่อม ตายแล้ว เธอเข้าในเข้ามาในพระตำหนักของเราได้ยังไงกัน
ที่คอมหาคอมมาเข้ามาหาองค์หญิง หาคอมรู้ว่ามันเป็นหาเป็นสิ่งที่ผิด แต่คอมหาคอมมาห้ามมาใจหาตัวเองไม่ได้หาคอม หาคอมมาอยากหาบอกหาบอกวนิดาว่าหาคอม หาหาคอมหารักองค์หญิงวนิดาจ้ะ
โธ่เอ้ยเราก็นึกว่าเรื่องอะไร ถ้าหากว่าท่านจะรักเราก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน เราเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ส่วนเจ้าน่ะเป็นทหาร รักและเคารพเรามันก็เหมาะสมอยู่แล้วนี่ค่อม
หาคอมรักวนิดาฐานะชู้สาวจ้ะ
ค่อม เราจะถือซะว่าที่ท่านพูดมาครั้งนี้ เราไม่รับรู้ ฟังเรานะค่อมนะ อย่าใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ อย่าใฝ่รักจนเกินตัว อย่าดึงฟ้าลงมาให้ต่ำแล้วก็อย่าดันน้ำขึ้นไปให้สูง เรารักกันฉันมิตรภาพแบบนี้ มันก็สวยงามอยู่แล้วเชื่อหญิงเถอะกลับออกไปซะ ก่อนที่จะมีใครมาเห็น
ยังยังไม่รักคอมมาคอมมาไม่ว่าแต่ขอให้องค์หญิงไปเรือนเรือนประธานคอมคุยกับคอมสักคู่คอมก็ดีใจแล้วจ้ะ
คอม นี่มันเป็นยามวิกาลนะ ส่วนเราก็เป็นผู้หญิงเธอเองก็เป็นผู้ชาย ถ้าอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ใครมาเห็นเข้ามันจะไม่งามนะค่อม
หาคอมมาขอ
กลับไปซะ
หาคอมขอแค่นี้หาไปกะคอมนะ
เราไปกับท่านไม่ได้กลับออกไปเดี๋ยวนี้ค่อม
หาไปกะคอมนะ
เราไปไม่ได้
หาคอมมาบอกให้ไป
ให้กลับออกไปเดี๋ยวนี้นะ
หาคอมบอกให้ไปกะคอม
ค่อม นี่ท่านเป็นอะไรเนี่ยค่อม ทำไมถึงทำแบบนี้
หาคอมมาขอดีๆแล้วองค์หญิงก็ไปกะคอมมานะถ้าองค์หญิงก็ไม่ไปหาคอมมาแทงมิดด้ามนะ
ค่อม เธอตั้งสติก่อนสินี่เธอเป็นอะไรไป อย่าทำแบบนี้เลย
องค์หญิงก็ไปกะคอมมาดีๆเถอะ
เราไปกับท่านไม่ได้
หาองค์หาองค์หญิงก็ต้องเอาไป
เราไม่ไป
หาต้องเอาไปหาไม่งั้นนะคอมมาแทงนะ
เราไม่ไป ค่อม ก็ได้ก็ได้ ค่อมใจเย็นก่อนนะ เราไปกับท่านก็ได้ ใจเย็นๆค่อม
หาต้องให้ใช้กำลังตลอดเลย
คอม มึงกล้าดีมาก สร้างเรื่องอุกอาจแบบนี้ขึ้นในเมือง คอยดูนะมึง เรื่องนี้ต้องถึงองค์ท่านชัดโมลี
ไอ้เตากูไปดูไอ้ข้อมบอกมันไปไหนแต่เช้าวะ
ทำไมวะ มึงจะต้องเป็นห่วงอะไรมันกันละกันหนา
ข้ามถนนนั่นดิกลัวอะไรจะไม่เฉียวมันเข้า
คนนะเว้ยคนมันรู้
ห่วงมัน
เข้าสิ่งอะไรเลย
พี่ต่อพี่เตา
เอ้า
หาต่อเตา
องค์หญิงไม่ใช่องค์หญิง
หาองค์หญิงมา
มึงพาองค์หญิงมาไงเนี่ยข้อม มึงมาไงยังไงเนี่ย
ถ้าคอมมาอยากให้องค์หญิงมาเรือนประธานคอมบ้าง
มึงพาเจ้าของคุกมาเลยเหรอวะ
เอานะเอาไม่เอาไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นไร
จะเดือดร้อนนะเว้ย
เออ
เออนะ
หาเรื่องนะมึงเนี่ย
แล้วหญิงจะตอบมึงได้ตอนไหนล่ะจ๊ะ
เพชรดำ พังประตูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับ
พระเจ้าค่ะ
นี่ไง
จ้ะ
ลุง
คอม
ลูกแม่ เสด็จแม่ เป็นยังไงบ้างลูก เสด็จพ่อไหมคะ
ผมพวกอะไรกายไว้แล้วครับ
จัดการได้ไหมจ๊ะเจ้าพี่
ไอ้คอม
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไม่เป็นอะไรไปคะเสด็จแม่
ที่แต่หากกูไม่เห็นกับตา กูจะไม่เชื่อสักนิดเดียว ว่าคนหน้าใสใจซื่ออย่างมึง ทำกับกูสักเพียงนี้ เป็นยังไงบ้างลูก ขวัญเอ้ยขวัญมา
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่เจ้าค่อมน่ะอยากให้หม่อมฉันมานั่งคุยอยู่ที่บ้าน ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเพคะเสด็จพ่อ
อนงการักษ์ เรื่องนี้ พี่ไม่อยากให้ลูกได้รู้ได้เห็น พาลูกไปพัก ปลอบขวัญลูกด้วย
เพคะเจ้าพี่
แต่
ไปเถอะลูก
เสด็จพ่อเพคะ
ไปกลับกับแม่
ไปเถอะน้อง
หม่อมฉันจะกลับพระราชวัง แต่หม่อมฉันขออย่างหนึ่ง ว่าอย่าทำอะไรรุนแรงกับเจ้าค่อม เจ้าค่อมรู้เท่าไม่ถึงการนั้นเพคะเสด็จพ่อ
เอาเถอะนะลูก พ่อจะใช้ดุลพินิจ
เมตตานะเพคะ
ยุติธรรมที่สุด
กลับกับแม่เถอะลูก เรื่องนี้เสด็จพ่อ
อวนิดา
ไปนะไปนะไปนะขวัญเอ้ยขวัญมา
จัดการเองลูก ไปเถอะลูก
องค์หญิง
หลาน
เจ้าค่อม จะทำอะไร คิดอะไร หรือมีใครสอน หรือมีคนยุ
ทำไมทำไมมีใครสอนคอม คอมคอมทำมาด้วยด้วยใจคอมเอง
เอาแล้วนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าเจตนาที่แท้จริง เจ้ารู้แล้วทำ หรือว่าทำเพราะไม่รู้ ครั้งนี้ เราต้องทำความเข้าใจกัน ใจของเจ้าคิดอะไรอยู่
หาคอม หาคอมมากล้าทำมากล้ารับ คอมหาคอมบอกตรงๆหาคอมคอมหารักองค์หญิงวานิดาจ้ะ
มันรักของมันนะ
เจ้ารักวนิดา ลูกสาวของเรา ก็ไม่ผิดนี่ เจ้าคือชายชาติทหาร เจ้าควรมีใจรัก จงรักภักดี แล้วก็ซื่อสัตย์ เจ้ารักวนิดาลูกเรา เยี่ยงบ่าวกับนายใช่ไหม
หาคอมมารักฐานชู้สาวจ้ะ
ไอ้คม
ถอนคำพูดซะเพื่อน ถอนคำพูด
มึงลืมอะไรไปหรือเปล่า มึงเป็นใคร ลูกสาวกูสูงส่งแค่ไหน มึงเอาความคิดมาจากไหน กูยอมรับว่าถูกชะตา แล้วก็รู้สึกผูกพันกับมึง แต่ถ้าหากมึงจะมาตีเสมอกูกูคงรับไม่ได้ เพราะฉะนั้น กูจะถือว่าคำพูดเมื่อกี้นะกูไม่ได้ยิน มึงจะมาทำลายศักดิ์ศรี ศักดินาของลูกสาวกูต่อหน้ามุขมาราชมนตรีอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น กูให้โอกาสมึงใหม่
ถอนคำพูดเพื่อน
มึงพูดใหม่ดังๆว่ามึงไม่ได้รักลูกสาวกูนี่ดาพูด
ถอนซะ จะได้พ้นผิด
เออถอนซะเพื่อน
คอมเคยได้ยิน ความรักก็เป็นสิ่งสวยงาม ความรักไม่มีผมผมแดนขวางกั้น อภัยเศรษฐีขอทาน แต่คมคนพิการคมไม่มีสิทธิ์รักเลยเหรอ คม คมมาปลูกต้นรักทนุถนอมดูแล หวังจะได้กลิ่นหอมจากต้นรักที่คมปลูก แต่ตอนนี้พระองค์กำลังเอาดอกอุตภิษมาปลูกรวมกับดอกรักของคม แล้วอย่างนี้คมจะไปหากลิ่นหอมจากไหน เพราะฉะนั้น คม คมขอดูแลต้นรักของคม คมขอยืนยัน คม คมรักองค์หญิงวนิดา
ก็เมย
มึงกล้ามาก ใช่ จริงอยู่ ความรักไม่มีพรมแดน ไม่แบ่งสูงต่ำดำขาว หญิงชายเป็นของคู่กัน มึงมีสิทธิ์จะรักวนิดา แต่มึงไม่มีสิทธิ์จะตีเสมอ กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้ง พูดออกมา มึงไม่ได้รักวนิดา พูด
ตอบที่เพื่อน
ต่อให้คมมาตายตรงนี้
บอกไป ปากแข็ง
คม คมก็เปลี่ยนใจคมเองก็ไม่ได้ คม คมรักวนิดา คมรักวนิดาจังเลย
ปากแข็งจริงๆมึง
ได้ กูก็อยากจะรู้ ไม้ซีกอย่างมึง คิดจะงัดไม้ทรงอย่างกู มึงไม่ควรเอาไข่มากระทบหิน กูจะสั่งสอนให้มึงรู้ ว่าสิ่งที่คู่ควรมันคืออะไร ถึงก็เอาชีวิตยอมแลกกับกูอย่างนั้นไหนคอม ถ้าอย่างนั้นพญาเพชรดำ
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่ง แล้วปฏิบัติเดี๋ยวนี้ จับไอ้ค่อมนอนคว่ำ แล้วใช้หวายฟาดไปที่หลังของมัน จนกว่ามันจะพูดคำว่าไม่ได้นักลูกกู ไป
ขอเดชะ ฝ่าพระบาท
ไอ้ต้อยเต่า
ไม่อยากค่ะ
ลากกันไป
เพื่อนไปเพื่อนไป
ตัวเต่า
พระองค์ท่าน
ทำไมไม่ถอนคำพูดวะ
หม่อมฉันน่ะ เป็นคนลายมือขาดนะพระเจ้าค่ะ ถ้าลองได้ตีใครแล้ว ก็ต้องตายคามือทุกคน หม่อมฉัน กลัวจะมีความผิดนะพระเจ้าค่ะ
ลายมือมันขาดว่ะ
ข้าเป็นคนสั่ง ถ้าหากผิดพลาดประการใดข้ารับผิดชอบ
ถ้าเป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ผมฉันก็คงขัดไม่ได้อะพระเจ้าค่ะ
โถ่เอ้ย คำเดียวมึงพูดไม่ได้ยังไงแล้ว
หยิบแส้เขา
เบาเพชรดำสงสารมันมันเป็นคนพิการ
ต้องมายุ่ง
สงสารมันนะ
นี่คำสั่งพระองค์ท่านนะเว้ย
และเจอศัตรูโหดซะด้วย
ไอ้ค่อม มึงนะมันผูกพยาบาทกับกูตั้งแต่แรกเจอ ตั้งแต่มึงก้าวเข้ามาแผนการของกูทั้งหมด ก็ต้องพังเพราะมึง ทีนั่นแหละเป็นทีของกูบ้าง มึงถอนคำพูดจากรักเป็นไม่รักเดี๋ยวนี้
คมบอกแล้ว ต่อให้คมตายตรงนี้คมก็ไม่ถอนคมรักวนิดาคมรักวนิดาจังเลย
ไอ้
เบาเพชรดำ ตีมัน
คมรักวนิดา
กูสั่งให้มึงถอนคำพูดจากรักเป็นไม่รัก
คมรักวนิดา
กูบอกให้มึงถอนคำพูด
คมรักวนิดา
ไอ้คอมเบา
คมรักวนิดาจังเลย
กูใช้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไอ้คอม ถอนคำพูดจากรักเป็นไม่รัก
คมรักวนิดา คมรักวนิดา
ถอนคำพูด
คมรักวนิดา
ไอ้คอม
เบาเพชรดำพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพชรดำพอแล้ว
คมรักวนิดา
พอแล้วพอ
พอ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย ขอดิทัศน์เดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างค่อม
เป็นไงบ้างวะ
ค่อม ขอเดชะ ไอ้ค่อมตายแล้วพะยะค่ะ
คอมตายแล้ว
จริงเหรอวะ ตายแล้วตีแม่งก็ตายเลย
นั่นไง
ดี ปัญหาจะได้จบจบ เนี่ยเมื่อมันตาย ไอ้ต่อ
พะยะค่ะ
ไอ้เต่า นำร่างที่ไร้วิญญาณของไอ้คอม ไปทิ้งนอกเมืองไป
พะยะค่ะ
ตายก็ดี
คมรักวนิดา
เฮ้ย
เฮ้ย
จังเล
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ย
ไอ้ต่อไอ้เต่า
วนิดาช่วยคม
มันบอกตายแล้วไง
ตายแล้ว
ด้วย
มัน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 ฟื้นอะ อะไรวะ ตายแล้วนี่วะ
จะตรวจดีหรือเปล่า
ชีพจร ชีพจรไม่เต้น
โอ้สักครู่นี้มันไม่หายใจ
พะยะค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไปได้ไงวะเนี่ย
เจ้าคอม ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีอิทธิฤทธิ์อะไรหรือเปล่า ถึงได้ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น เจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดแล้วใช่ไหม พูดออกมา พูดมาให้ทุกคนได้ยิน ว่ามันไม่ได้รักโลโกพูด
คมพูดไม่ได้
บอกให้มันพูด
คมรักวนิดา
กูไม่รู้หรอกนะ ว่าเพราะอะไร ยามที่แซ่ลงหลังมึง กูทำไมต้องรู้สึกเจ็บด้วย แต่ในเมื่อมึงดื้อดึง คิดแข่งข้อกับกู ได้ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามึงจะทนทานได้สักแค่ไหน คุณวัง
พระเจ้าค่ะ
ฟื้นได้ไงวะ
ฉันเป็นคนนอก ฉันอาจจะทำไม่ถูกจุด ในเมื่อขุนวังเป็นพ่อ คงผูกพันกัน เพราะฉะนั้น เราจะให้โอกาส ไป ทำวิธีไหนก็ได้ จะเกลี้ยกล่อม หรือว่าจะข่มขู่ ให้มันพูดคำว่าไม่รักลูกสาวเรามาเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าหากมันยังดื้อดึง ขุนวัง มึงเคี่ยนมัน จนกว่ามันจะพูด
สงสารมันวะ
ช่วยมันได้ยังไงแล้ว
มันตายไปแล้วมันฟื้นได้ไงวะ
พ่อคุณวัง
เจ็บไหมลูก
เจ็บนะ
มองหน้าพ่อสิคอม คอมรักพ่อไหม
เอาคมรักพ่อ
คอมยังเคารพพ่อขุนวังอยู่หรือเปล่า รักพ่อเชื่อพ่อ พูดให้ดังๆพูดให้ชัดๆให้ทุกคนในสถานที่นี้เขาได้ยิน เปลี่ยนจากรักเป็นไม่รักซะ ทูลต่อพระองค์ท่าน ว่าข้าไม่ได้รักองค์หญิงวนิดา
แต่คมไม่เคยรักใครนะพ่อ วนิดาคือคนที่คมรัก
แต่เจ้ารักไม่ได้ เจ้าจะรักกับองค์หญิงไม่ได้ พูดเปลี่ยนจากรักเป็นไม่รัก
คมโกหกตัวเองไม่ได้ คมมารักวนิดาพ่อ
เจ้าต้องบอกว่าไม่รัก
คมรักวนิดา
คอมบอกว่าไม่รัก
คมรักวนิดา
โอ้คอมเบาคุณวัง พอแล้วคุณวัง
วนิดาช่วยคมด้วย
พอ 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 คอม
ขโมย
เงียบไปอีกแล้ววะ
ตายไหม
มึงฟังหัวใจฟังหัวใจ ยังไงแม่วะ
ขอเดชะทรงได้โปรด
ว่าไงต่อเต่า
ไอ้คอมตายแน่นอนเลยแล้วพะยะค่ะ
ความตาย
ตายแล้ว
มันคงไม่ฟื้นกลับมาอีกแล้ว ไปสองคน พาศพมันไปทิ้งไว้นอกเมืองเดี๋ยวนี้ไป
พะยะค่ะ
ความรักวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
จังเล ย
เฮ้ยสองหนแล้ว
เฮ้ยบอกว่าตายแล้วไง
ตายแล้วอ่ะ
ฟื้นมาได้ยังไงวะ
กูว่าผีแม่มันมาว่ะ
แปลก เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น คนตายแล้วฟื้นได้ถึงสองครั้งสองครา
ตายสองแล้ว
โอกาสสุดท้าย พูดมา ว่ามึงไม่ได้รักลูกสาวกู พูด
คมมาคิดว่าคมทำไม่ผิด คมมามีสิทธิ์จะรัก คมคมพูดได้คำเดียว คมมารักของหญิงวนิดา
คนมันรักของมันนะเนาะ
ได้คอม ในเมื่อกูชี้ทางสวรรค์ให้กับมึง มึงกลับหันหลังให้ เลือกทางนรก กูไม่รู้หรอกนะ ว่าปาฏิหาริย์มันมีจริงหรือเปล่า หรือว่ามึงเกิดมาเพื่อจะแข่งบุญบารมีกับกู ได้ กูจัดให้ เดี๋ยวมึงตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้นถึงสองครั้งสองครา ถ้าเช่นนั้น ไอ้ต่อ
พี่ค่ะ
ไอ้เต้า
รับด้วยเก้า
จับไอ้ค่อมไป สามวันแรก ตะเวนน้ำสามวันหลังตะเวนบก
ขอบคุณมาก
ถ้าหากหกวันมันยังไม่ตาย จับมันไปถ่วงน้ำทั้งเป็น
รับด้วยเก้าพระเจ้าค่ะ
ไปไอ้ค่อมไป
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ช่วยไม่ได้เว้ย
ค่อม โอ้โหสิให้ด้วยนะเว้ยคอม มันเป็นหน้าที่กูต้องทำ
ขอบคุณมาก
ชาติหน้าฉันใดเกิดมาเป็นเพื่อนกันพี่น้องกันนะไอ้คอม
ถึงคราดวงตก โทโชคชะตา ชีวิต ของข้า เจ้าคม ยอมเป็นผี พลีพร้อม หมดสุข ถูกซ้อมก็ไม่สู้
เสียความรู้สึก ใจก็นึกสงสาร คิดจนฟุ้งซ่านสับสน ไอ้พวกหัวหมอ ทำพ่อมองมน คิดจน สับสน อดสู้
ถูกถ่วงด้วยหิน ให้สิ้นปัญหา เพราะรักวะ นิดา คำเดียว ขออธิษฐาน กันอีกเที่ยว ชาติหน้า ข้องเกี่ยวกอบกู้
คอม
เมื่อมาถึงตอน ก่อนจะตาย
เป็นไรวะค่อม ทำอะไรอ่ะ อะไรวะ นั่นอะไรอ่ะ
เมื่อมาถึงตอน ก่อนจะตาย นี่คือจดหมาย ของแม่
ทำไมอ่ะ
ให้องค์ฉัตรโมรี นี้ช่วยแล อ่านให้ ท่องแท้ กระทู
แล้วอยู่ต่อหน้าท่านทำไมไม่ให้องค์ฉัตรบุรี โอ้
ตายแล้วสองหน ทุกคนก็เห็น คงเป็น กฎเกณฑ์เวรกรรม ตอนนี้มาหน่วง ถูกถ่วงน้ำ ภาพที่ตอกย้ำมีอยู่
เตรียมตัวจะเพื่อ จะถ่วงมึงแล้ว
คอม
คอมคงต้องพาย ตายเป็นผี รออีก เจ็ดปีต่อไป เรื่องจะสรุป ถอดรูปเมื่อไร ฝากกับ หน้านายคุณหนู ยังมีภาคสอง ลองดูสิเตรียมซื้อ ซีดี มาดู